สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับพี่น้องพบกับผมหนุ่มหน้ามนคนบ้านโป่ง ชาลแนลครับ มื้อนี้มากับ บ่าวเพิ่นครับสิ ขึ้นไปภูครับไปส่งปุ๋ย ก็เลย ติดรถมานำเพิ่นครับ สิไปถ่ายภูโป่งให้พี่น้องเบิ่งนำกันครับ มาส่งปุ๋ยได้อพี่น้องปุ๋ยอยู่หลังรถครับ เห็นบ่พี่น้อง ปุ๋ยเพิ่นสิไปใส่บ้านเขาครับไป เอาปุ๋ยไปบ้านเขาเพิ่นก็เลยจ้าง จ้างโซเฟอร์เพิ่นอ้ายไส้เพิ่น เพิ่นไปส่งให้ครับ ไปเบิ่งกันพี่น้อง ตอนนี้ก็ สิเข้านาบอนครับพี่น้อง สิเข้าตำบลนาบอนแล้วครับ สิไปผู้ ผู้เห็นเด้อพี่น้องมันกลายมาแล้วไปเบิ่งกันครับ สิเข้านาบอนแล้วครับ เห็นบ่ครับพี่น้องเทิงภูสิขึ้นไปภู ข้างหน้าพุ่นครับ พุ่นครับตรงมือผมชี้ครับ สิขึ้นไปพุ่นแล้วครับ บรรยากาศอยู่ ทุ่งนาครับ เขาเขาเจ้าโอ้งามอีหลีพี่น้องเขาเจ้าหว่านเอาเขาเจ้าบ่ได้ดำ นี่แหละครับพี่น้อง ขึ้นมาแล้วครับ เดี๋ยวผมสิให้เบิ่งบรรยากาศครับพี่น้องบรรยากาศ ตอนนี้อยู่อ่างเก็บน้ำครับ ของบ้านนาบอน เพิ่นเพิ่งจะ เฮ็ดพัฒนาใหม่ครับแต่กี้ยังบ่เป็นจั่งซี้ครับ นี่แหละครับ พี่น้อง วิวงามดีครับพี่น้อง ผมบ่ฮู้ว่ามันเป็นอ่างเก็บน้ำอิหยังครับ ผมก็บ่ทราบปานใด ฮู้แต่ว่าอ่างเก็บน้ำบ้านนาบอนครับ ตำบลนาบอนเบิ่งครับพี่น้อง พุ่นเด้ครับมาแต่หม้อง ทางลุ่มพุ่นครับหม้องมือผมชี้พุ่นครับ หมู่บ้านครับ สูงเติบอยู่เด้พี่น้อง นี่แหละครับพี่น้อง พี่น้องบ้านนาบอนเพิ่นก็ หน้านี้เพิ่นก็มา ตึกแหหาปูหาปลาอยู่นี่แหละครับ ใส่เบ็ด นี่แหละพี่น้องไปครับพี่น้องไปต่อครับ เดี๋ยวเจ้าของ อันนั้นเพิ่นสิคล้องครับ เจ้าของปุ๋ยเพิ่นมาส่งปุ๋ย ก็เลยมากับอ้ายชายเพิ่นครับ ก็เลยขอเพิ่นมา อยากมาถ่ายภูโป่งให้พี่น้องเบิ่งครับ นี่แหละครับบรรยากาศภูโป่งครับ ขึ้นมาก็เป็นอ่างเก็บน้ำนี่แหละครับ ไปครับพี่น้อง หน้าฝนนี่ผมบ่ฮู้เด้อครับว่ามันสิขึ้นไปฮอดนาเพิ่นบ่ จังให้พี่น้องไปเบิ่งนำกันครับ ขึ้นไปภูพุ่นเด้อครับ ขึ้นไปพุ่นกะ อัตคัดครับพี่น้อง โซเฟอร์นี่ยอมรับว่าเพิ่นใจอีหลีพี่น้อง นี่แหละครับ โซเฟอร์ รถโซเฟอร์เพิ่น โซเฟอร์เพิ่นไปเบิ่งทางอยู่พุ่นครับ ไปครับพี่น้อง บ่ได้ครับพี่น้อง ฮอดแล้วครับพี่น้อง ฮอดนาเพิ่นแล้วครับ นั่นก็เป็นเถียงนาเพิ่นครับ ตอนนี้อยู่กลางภูพี่น้อง เจ้านาเพิ่นครับเนาะ อันนี้ก็รถโชเฟอร์เพิ่นครับ เบิ่งครับเพิ่นสิขึ้นให้เบิ่งครับพี่น้อง โอ้ ฟรีครับพี่น้องฟรี ตอนนี้อยู่กลางภูครับ เจ้านาเพิ่นครับ ครับพี่น้อง ผมก็ขอจบเพียงส่ำนี้ครับ ผมก็ขอฝากพ่อแม่พี่น้อง ติดตาม ช่องผมแหน่เด้อ ผมหนุ่มหน้ามน คนบ้านโป่ง ชาแนล ครับ ขอฝากพ่อแม่พี่น้องนำแหน่เด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดซับสไครบ์เพื่อสิแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆ ที่ผมก็บ่มีหยังหลาย ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ